สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทยาสมาคมนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นโรงเรียนบ้านขยงนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็มาร่วมบุญผ้าป่านะคะ ก็มีผ้าป่าครอบครัวของชาวบ้านขยงนะคะท่านผู้ชมคะจัดทำมาเข้าที่โรงเรียนสตรีวิทยาสมาคมนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม ก็วันนี้เราจะมาลุ้นยอดผ้าป่าด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่ายอดผ้าป่าจะเป็นตัวเลขที่นำโชคก็เป็นได้นะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศก็ช่วงเช้านะคะท่านผู้ชมก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็ ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งก็กำลังแห่ กองผ้าป่าเข้าโรงเรียนนะคะท่านผู้ชม แอดจะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศณตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะ พอดีแอดเจอแอดมินหวานพอดีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับแอดมินหวานนะคะ ก็เห็นหลายต่อหลายท่านบนคิดถึงแอดมินหวานนะคะท่านผู้ชม ก็มาเจอพอดีนะคะ เนี่ยนะคะเจอพอดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะแอดมินหวานโอ้เจอพอดีค่ะท่านผู้ชม
จ้าสวัสดีค่ะ
FC คิดถึงหายไปนานไปไหนมาเนาะแอดมินหวาน
อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อ๋อไม่เห็นแต่ก่อนแอดมินหวานก็ทำคลิปเหมือนกันเนาะก็พักหลังไปทำอาชีพอะไรคะแอดมินหวาน
อ๋อก็ทำหลายอย่างค่ะขายลอตเตอรี่ก็มีนะคะซื้อไหมคะลอตเตอรี่
อ๋อขายลอตเตอรี่อ๋อใครที่คิดถึงแอดมินหวานนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เจอตัวจริงสวยมากค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
จ้า งวดนี้พอจะมีตัวเลขไปฝาก FC บ้างไหมคะ
ตัวเลขยังไม่มีค่ะ
อ๋อก็ที่ลูกค้าถูกประจำอ่ะเขาส่วนมากเขาหาซื้อตัวไหนเนาะ
นะช่วงนี้เหรอคะเลขดังช่วงนี้ก็3113ค่ะ
3113อ๋อดังเลขดังเนาะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูแผงลอตเตอรี่ของแอดมินหวานนะคะ ก็เดี๋ยวนี้แอดมินหวานจะเปลี่ยนอาชีพมาขายลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมแต่ก่อนก็เป็นแอดมินถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมจะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ ใครอยากจะมาอุดหนุนก็เชิญได้นะคะ
ไอ้ตัวกลับ ทายว่ะทายเอาทายอะไร
แอดมินหวานมี097ไหม
ทายดิ 097
0977997ก็ได้
ก็7หมดค่ะ
โอ้ยเสียดาย
ยังไง709
อ๋อ
มีตัวกลับ709
โต๊ดโต๊ด
มีตัวกลับเนาะ
ตัวกลับ709
เดี๋ยวแอดจะเอาตัวนี้กี่ใบเนาะใบเดียวบ่
ใบเดียวค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็ลองเสี่ยงโชคดูกับ709นะคะที่จริงแอดตั้งใจหา0097นะคะท่านผู้ชมแต่ว่า ตัวเลขก็ไม่มีนะคะท่านผู้ชมก็เลยเอาตัวกลับไปนะคะ เพราะว่าตัวเลขตัวนี้ก็เป็นตัวเลขของ พระอาจารย์ที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชม ก็เลยลองเสี่ยงโชคดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ปาทาคิเน ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทิน อิมานิ มะยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชิยามะ สาโรพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีขะระตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย กับไทยทานทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ แม้เอาบาพูนต้องเอาเรื่องเนียก็อนุโมทเนียด้วยใจสาธุ
ติจุติเมติปกาปิตา ญาณกเตนะวิชินาจิตวามุน ตันเตจะสาภวตุเตชยมังอาลานิเอตาปิพุทธชยมังคลา อากาตายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมทันติหิตวานาเนกวิวิ นิจุปันตวานิโมกังสุขังอธิกามยานโรสปัน มหาการุณิโกนาโตอิตายสัพพปานินังปุเรตวาบารมีสัพปาปัตตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมะอาลังชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังนันติวัต เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยัง หะเลงอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตตปโมตติสุนังกตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหตจะสุยิจังพระมจาริสุปทากิ กายกรรมังวาจากรรมังปทากิ ปทากินังมโนกัมมังปณิติ ปทากินาปทากินานิกาตโอปะไนโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนายโยทักขิ อัญชลิกรณิโยอนุตต รังบุญญาเกตังโลกัสสะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่พระสวดทำพิธีเสร็จนะคะท่านผู้ชมก็มีหยดน้ำตาเทียนนะคะ ก็เห็นชาวบ้านนะคะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขจากหยดน้ำตาเทียนนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูนะคะ
ลอตเตอรี่ไว้โน่นนะ
ไหนเห็นเป็นตัวไหนเนาะ เห็นเป็น27บอกอุ้ยใช่เนาะ7จะมีกี่ดอก
อันนี้เลขสองอันนี้เลขเมื่อกี้มันไม่ติดกันอันนี้เลขสองเลขสองตัวนี้เลขเจ็ดเลขเจ็ดกับหัวตัวนี้มันติดกันแล้ว
2 เห็นเป็น2กับ7เนาะเอ็ดมินหวาน
อันนี้2 7
ใช่ใช่2ชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะ
นี่เลขสอง
ใช่เนาะ
อันนี้เลขเจ็ดต่อกันค่ะเจ็ด
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดนะคะ
2 7 2 7
ก็มีผู้คนมามองเห็นเป็น
อันนี้หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่ง
271บอก
เนี่ยอันนี้เลขหนึ่งไงนี่
ไม่เอาอันนี้จะชัดกว่าเนาะ
2 7 1เนี่ยไม่เชื่ออีก
เนี่ยนะคะท่านผู้ชม
ยกตัวเองมันจำเกียรติอะไรจะได้เบอร์
ก็เห็นเป็นหยดน้ำตาเทียนนะ จะหยดเป็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมมองเห็นเป็น27นะคะก็แอดมินบอกว่าเห็นเป็น3ตัว271นะคะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เห็นเป็น2772นะคะ ถ้าอยากได้3ตัวก็271นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้
បាទ
FC แฟนช่องของละออง Channel ถูกหวย
ត ទៅចឹង បាន នាំគ្នា
ร่ำรวยไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
សូម ទឹកព្រា នោះបាទ សូមទឹកព្រាហើយក៏លៀង
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขยอดผ้าป่าในวันนี้นะคะท่านผู้ชม ก็กำลังรวบรวมยอดผ้าป่านะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะคะว่ายอดผ้าป่าจะได้ เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมคะเผื่อว่ายอดผ้าป่าอาจจะเป็นตัวเลขที่นำโชคก็เป็นได้นะคะ กำลังรวบรวมนะคะท่านผู้ชม นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูยอดผ้าป่าในวันนี้นะคะท่านผู้ชม ยอดรวมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะนี่นะคะน้องก็กำลังถือยอดผ้าป่าอยู่นะคะยอดรวมอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
180,000
180,000
7,086.75 สตางค์
นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดจะให้ท่านผู้ชมดูแบบใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าบางท่านอาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะ
6ตัวพอดี
ยอดผ้าป่าในวันนี้นะคะท่านผู้ชมยอดรวมอยู่ที่ 187,086 บาทนะคะ75 สตางค์นะคะท่านผู้ชมมีหางด้วยค่ะท่านผู้ชม75มีลุ้นนะคะท่านผู้ชมคะหรือว่าถ้าเราจะเอา3ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าตัวเลขยอดผ้าป่าจะเป็นตัวเลขที่นำโชคก็เป็นได้นะคะใครจะไปรู้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าโอ้ยอดวันนี้ได้เยอะมากเลยเนาะก็ข้างหน้าจะให้6ตัวเลยเนาะ6ตัว187กับ067นะคะท่านโอ้
086
086ค่ะท่านผู้ชมเร็วไปก็เพี้ยนค่ะท่านผู้ชมค่ะ187กับ086นะคะ75 สตางค์นะคะก็ไม่แน่ค่ะ75 สตางค์อาจจะมาเลขล่างก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขยอดผ้าป่าในวันนี้นะคะให้ตัดเล่นดูนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยในงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2564 ร่วมกันนะคะสาธุค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ